ชายคนหนึ่งติดอยู่บนเกาะหญิงล้วน เขากำลังวิ่งหนีสุดชีวิต เพราะรู้ดีว่าถ้าถูกจับได้คงซวยแน่ ๆ ที่น่าทึ่งคือผู้หญิงเหล่านี้ไม่เคยเห็นผู้ชายมาก่อนเลยในชีวิต เขาหนีเข้าไปในป่าลึก แต่พวกเธอก็ไม่ยอมปล่อยไปง่าย ๆ จนกระทั่งไปถึงน้ำตก เมื่อเห็นว่าถูกล้อมไว้หมดแล้ว เขาจึงกระโดดลงน้ำหนี แต่หญิงสาวทั้งหมดก็กระโดดตามลงมา เขาพยายามว่ายเข้าฝั่งแต่ก็เจออีก
มอบประสบการณ์ดีๆที่มีให้คุณไฮโซแปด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 เว็บตรงลิขสิทธิ์แท้แจกหนักทุกยูทฝากถอน auto ไม่มีขั้นต่ำและไม่ติด turn เรารับ TrueMoney Wallet และทุกธนาคาร มาพร้อมกับโปรโมชั่นคืนยอดเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน ขอหวยรับ สิบเปอร์เซ็นต์ทุกยอดฝากทุกค่าย โปรโมชั่นฝาก ห้าร้อย รับเพิ่ม ห้าสิบ ทันที วันเกิดท่านเราแจกอีก สองร้อย บาททันที มีเกมมากมายหลายค่ายไม่ว่าจะเป็นเกมยิงปลาก็แจกดี แทงบอลก็ค่านั้นดี ดูมวยฟรีทุกแมตช์ไม่มี delay แทงบาร์โต๊ะโสดสล็อตหมุนแต่รัวๆแจกให้เน้นๆไม่ต้องกลัวล็อกยูทสามารถสร้างปุ่มมัดเข้าเว็บได้ง่ายๆได้ทั้ง Android และ iOS มีทีมงานหลังบ้านคอยตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องรอนาน สมัครได้ง่ายๆใช้แค่เบอร์โทรหรือจะ add ไลน์ แอทไฮโซแปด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  add แล้วทักแอดมินไปเลย
กลุ่มดักหน้าไว้ ในที่สุดเขาก็ถูกจับจนได้ หัวหน้าของพวกเธอบอกว่าอยู่กับพวกเราสิ แล้วเจ้าจะได้รับของขวัญที่ดีที่สุดและความเคารพ ชายหนุ่มอยากกลับบ้าน แต่เพื่อรักษาชีวิตรอด เขาก็ต้องยอมตกลง นับจากวันนั้นเขาก็กลายเป็นราชาของหญิงสาวทั้งเกาะ เขาฝึกฝนพวกเธอให้เป็นเหมือนกองทัพที่แข็งแกร่ง หญิงสาวทุกคนต่างคลั่งไคล้และเชื่อฟังทุกคำสั่ง ชีวิตของเขาราวกับอยู่บนสวรรค์ แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบสุขก็จบลงเมื่อเรือของเหล่านักล่าปรากฏตัวขึ้น หญิงสาวต่างหวาดกลัว เพราะรู้ว่านักล่านั้นโหดเหี้ยมมาก ชายหนุ่มปลอบพวกเธอให้ใจเย็นลง แล้วบอกว่าเขามีแผนรับมือ หัวหน้านักล่าโกรธจัดเพราะในรอบสิบปี นี่เป็นครั้งแรกที่มีหญิงกล้ามายืนต่อหน้าเขา มันคำรามว่าวางอาวุธลง ไม่งั้นข้าจะทำลายเกาะนี้ แต่แทนที่จะสู้ หญิงสาวกลับยอมแพ้และถูกจับกุมแต่โดยดี พวกนักล่าเดินตามหญิงสาวเข้าไปในป่า โดยไม่รู้เลยว่านี่คือกับดัก ชายหนุ่มส่งอีกทีมไปทำลายเรือของพวกมัน พวกนักล่าเดินลึกเข้ามาจนเจอกับรูปปั้นขนาดใหญ่ หัวหน้าของพวกมันคุกเข่าลงสักการะและสวดภาวนาขอความปลอดภัย จากนั้นก็ลุกขึ้นสั่งให้จับผู้หญิงทั้งหมดเพื่อเอาไปเพิ่มประชากรในเผ่า หญิงสาวเริ่มวิ่งหนี แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดดังจากรูปปั้น แสงสว่างจ้าส่องออกมาจากดวงตา เปลวไฟพ่นออกจากปาก จนพวกนักล่าเกือบถูกเผา ลมเย็นยะเยือกพ่นออกมาจนร่างหัวหน้าแข็งทื่อ ปิดท้ายด้วยสายน้ำรุนแรงที่ซัดร่างของมันกระเด็นไปไกลหลายเมตร ความจริงก็คือทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของชายหนุ่ม เขาออกมาจากข้างในรูปปั้นพร้อมกับท่อน้ำแล้วเข้าโจมตีซ้ำ พวกนักล่าโกรธจนหัวหดวิ่งหนีกลับไปที่เรือ เกาะกลับมาปลอดภัยอีกครั้ง พวกคนต่างเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุข แต่ชายหนุ่มรู้ดีว่าหญิงสาวเหล่านี้จะไม่มีวันปล่อยเขาไปจากเกาะนี้ เขาจึงตัดสินใจหนี ทันทีที่เขาวิ่ง หญิงสาวที่เคยภักดีก็กลายเป็นศัตรู พวกเธอวิ่งไล่ตามเขามาพร้อมกับหอก แต่แล้วเขาก็เห็นเฮลิคอปเตอร์บนท้องฟ้า เขาตะโกนสุดเสียงจนนักบินสังเกตเห็นแล้วโยนเชือกลงมาช่วย ในจังหวะที่หญิงสาวไล่ตามมาถึงชายฝั่ง ชายหนุ่มก็คว้าเชือกแล้วปีนขึ้นไปได้รวดเร็วหนีรอดได้สำเร็จในที่สุด